กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับแอดมินได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ งวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะครับ เก้าเก้าเก้า นะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หกสอง หกสี่ หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง หกสอง หกสี่ หกสาม เจ็ดสอง เจ็ดสาม แปดสอง สามตัวให้มาหนึ่งเม็ดนะครับท่านผู้ชม สามแปดสอง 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 นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ เจนุ๊กบารมีมหาเฮง เก้าเก้าเก้า นะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับ งวดนี้อาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับให้มานะครับให้หลักศูนย์นะครับเด่นศูนย์วิ่งศูนย์ลูดศูนย์นะครับสายวิ่งสายลูดชอบศูนย์งวดนี้จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับอาจารย์กรกาฬสินธุ์นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับชอบกะจัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ ตามต่อนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก กันยายน หกห้า นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอให้โชคดีนะครับ เลขสูตรนะครับจาก ติ๊กต็อก นะครับ ผิดถูกขออภัยนะครับท่านผู้ชมงวดวันที่ สิบหก นะครับให้มานะครับ หลักร้อยให้หลักแปดหลักสิบให้หลักห้าหลักหน่วยให้หลักหนึ่ง หลักร้อยให้หลักห้าหลักสิบให้หลักห้าหลักหน่วยให้หลักหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่งนะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขสูตรจาก ติ๊กต็อก นะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกขออภัยนะครับเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้เฮงๆมันๆทุกทุกท่านทุกทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนกราบสวัสดีครับ